สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ และชาวลัคนากุมภ์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้ได้จัดทำขึ้นเป็นคลิปพิเศษ ในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ภายใน 11 วันนี้นะคะ นับจากวันที่คุณเข้ามารับชม จัดทำขึ้นสำหรับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคมหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์ก็สามารถรับชมได้นะ ก็เปิดมาฟังได้ตลอดเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวม ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับฟังไว้เพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนไม่ดีนะ ก็ฟังเป็นแนวทาง เพื่อระมัดระวังตัวป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตแต่อยู่ที่การกระทำของเราเองนะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะใบแรกนะคะ 1 ดาบ 9 ไม้เท้า The High Priestess 10 ถ้วยนะคะ The Moon แล้วก็เป็นไพ่พระพิฆเนศ 4 ดาบ 8 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายจะเป็น 8 ดาบ เป็นพลังงานของการต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ กว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จนะ ก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ ก็ต้องเหนื่อยต้องปาดเหงื่อกันสักหน่อยนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ปัญหาอุปสรรคระหว่างทางก็ถือว่าเป็นสีสันของชีวิต ยังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ สู้ประจันหน้ากับมันไปเลยดีกว่า หรือถ้าได้อะไรมาอย่างง่ายได้นะ เราก็ต้องรักษาสิ่งนั้นให้อยู่กับเราให้นานที่สุดอะไรที่มันได้มาอย่างง่ายๆ มันก็ไปจากเราง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราเพียรพยายามนะ หาได้ด้วยตัวเอง สิ่งนั้นจะยังคงอยู่กับเราตลอดไป ไม่มีใครจะมาขโมยของเราได้นะคะ ช่วงนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจนะ ตัดสินเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตของคุณ ว่าจะไปในทิศทางไหน ไปซ้ายไปขวา จะเดินหน้าหรือถอยหลังดี บางทีต้องตัดสินใจแทนคนอื่นด้วยนะคะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็ปัญญาไต่ตองให้ดีๆ แล้วจะทำให้การตัดสินใจของคุณในหลายเรื่องเนี่ยถูกต้องนะคะ ช่วงนี้จะมีเงินนะ มีรายได้เข้ามามากขึ้น แต่ติดที่คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะ ยังไงก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะ ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ของที่มันยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะ เพราะของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่จะสามารถนำไปต่อยอดให้เกิดรายได้นะ ก็ซื้อได้นะคะ การเงินของชาวราศีกุมภ์นะ ก็ถือว่าสะพัดดีมากๆ ปาฏิหาริย์ข่าวดีน่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่คล่องตัวมากๆนะคะ จากที่ติดขัดมาโดยตลอดก็เริ่มที่จะฟื้นตัวนะ ดีขึ้นเรื่อยๆ เงินที่สูญหายไปก็จะได้คืน หรือเงินที่คิดว่าไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะได้นะ และยังโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำหรือเพิ่งเริ่มต้นทำก็จะเริ่มส่งผลดีนะ อะไรหลายอย่างดูจะลงตัวนะคะ พวกปัญหาต่างๆ คุณก็แก้ไขให้มันเบาบางลงได้บ้างแล้ว นับจากนี้นะก็เตรียมต้อนรับความสำเร็จ เปิดกระเป๋ารับเงินรัวๆกันได้เลยนะคะ หรือช่วงนี้มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญ ไปร่วมงานมงคลนะคะ ซองทำบุญนี่เข้ามาเยอะเลย หรือจะเป็นงานมงคลของคุณเองก็ได้นะ คุณเป็นเจ้าภาพเอง มีแขกเหรื่อมาร่วมยินดีมากมาย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขที่ได้คุยได้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง ได้สังสรรค์กับในหมู่เครือญาตินะคะ หรือจะเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีในเรื่องของการเรียนนะ สอบได้สอบผ่าน สามารถสอบเข้าบรรจุทำงานได้นะคะ ก็ล้วนแล้วเป็นข่าวดีที่จะเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจนะ ชื่นใจที่ความพยายามของคุณไม่เสียเปล่านะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะ เกินความคาดหมาย จะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าจะเป็นจริงตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากการกระทำของเราเองนะ ไม่ลงมือทำ ไม่อดทนพยายาม ความสำเร็จก็คงจะไม่เกิดนะคะ ดวงชะตาก็ส่วนหนึ่งแหละนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการกระทำของตัวคุณเองด้วย ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบนะคะ ก็จะหายโสดในเร็วๆนี้นะ มีคนมาแอบปลื้มเรา หรือเราเป็นฝ่ายไปจีบเขาก็ได้นะคะ อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อที่ทำให้คุณได้เจอความรักก็ได้ ดวงความรักของคุณก็ค่อนข้างโดดเด่นดีมากๆ หรือถ้านะเป็นคนคุยนะคะ คุยกันอยู่ก็ มีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะมาเป็นแฟนกัน มาเป็นคนรู้ใจ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าเป็นคู่รักที่คบหากันมานาน ก็จะมีการมั่นหมายแต่งงานกันก็ได้ สำหรับใครที่โหมทำงานหนักนะคะ ก็ระวังจะไม่สบายนะ เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้เป็นหวัดง่าย ภูมิแพ้ลดลงไอจาม ก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะ รักงานได้นะ แต่อย่าลืมรักตัวเอง ไม่ไหวก็พัก อย่าฝืน เดี๋ยวจะไม่คุ้มเอานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะมีคนคอยอยู่เคียงข้าง คอยสนับสนุนคุณอยู่ไม่ห่าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้องนะ ไม่คนใดคนหนึ่งแหละที่จะคอยหนุนหลังคุณอยู่ ตัวคุณจะมีเซนส์ที่ค่อนข้างแรงนะคะ สามารถมองคนออก คนไหนน่าคบไม่น่าคบ จะจัดการกับคนเหล่านั้นยังไง จะเข้าไปหาดีไหมนะคะ คุณจะเข้าใจสิ่งรอบตัวมากยิ่งขึ้น แต่ก็ควรใช้เซนส์ประกอบกับหลักความเป็นจริง แล้วก็เหตุผลด้วย อย่าใช้เพียงแค่เซนส์อย่างเดียวนะ ไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้คุณทำอะไรผิดพลาดได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใครถ้ายังไม่ได้รับข้อมูลที่ชัดเจน หรือได้ยินอะไรมาเพียงด้านเดียวนะ ควรฟังความหลายด้านหลายคนเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีคนเข้ามาให้ความสนใจเราเยอะ ทำอะไรก็จะได้รับการตอบรับที่ดี จะเป็นที่รักที่เมตตาเป็นอย่างมากนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู เหมือนคุณกำลังได้รับพลังดีๆ มีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้น มีปัญหาอะไรก็จะมีคนมาให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือ มีโอกาสที่จะได้ดีในหลายด้านนะคะ มีเรื่องน่ายินดีเข้ามา ได้เงินที่คาดหวังนะ เคลียร์หนี้สินได้จนหมดหนี้หมดสินนะคะ ได้รางวัลได้รับชัยชนะจากการแข่งขัน ถ้าทำงานนะก็จะได้ปรับตำแหน่งนะคะ แล้วก็ได้ของรับกลับคืน อะไรที่มันเป็นของเรา เราก็จะได้คืนมา แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางคนกำลัง ฝึกฝนทักษะในด้านต่างๆ เพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพเลี้ยงดูตัวเอง หาอาชีพเสริมทำนะคะ แม้สิ่งนั้นคุณอาจจะไม่เคยทำ ไม่มีความรู้มาก่อน แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจวางแผนมาดี คุณก็สามารถทำได้นะ ถ้าเปิดใจที่จะทำยังไงก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คุณจะมีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะ ขี้ใจน้อย ใครพูดอะไรหน่อยก็ชอบเก็บเอามาคิดให้มันเป็นทุกข์ ก็ต้องพยายามปรับนะคะ ภายนอกคุณดูเข้มแข็ง แต่ภายในนะอ่อนปวกเปียกเลย ซ่อนอารมณ์บางอย่างไว้ภายในใจ มีความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ บางทีถ้าได้พูดระบายออกมาบ้าง มันก็จะดีนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไรนะ เราทุกคนก็มีความลับที่เก็บซ่อนด้วยกันทั้งนั้นนะคะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดก็ได้ หรือหากเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดนะ ก็เก็บไว้ดีกว่านะคะ ถ้าพูดออกมาแล้วอาจจะส่งผลเสียกับตัวคุณกับคนอื่น แต่ถ้าเรื่องที่พูดเนี่ยมันเป็น พูดแล้วดีนะพูดแล้วเป็นผลดีผ่านการไต่ตรองมาอย่างดีแล้วนะคะคิดดีแล้วก็จงพูดนะพอพูดแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่อนคลายนะคะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีต้องพูดด้วยสตินะคะดูความเหมาะสมด้วยชีวิตช่วงนี้ของคุณอยู่บนหนทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆหากคุณคิดดีทำดีอยู่เสมอนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะอวยพรให้คุณทำอะไรก็สำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนเรื่องทำมาหากินต่างๆคุณจะสมหวังอย่างที่ใจปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองให้คุณปลอดภัยยามเดือดร้อนนะก็จะมีคนมาช่วยเหลือทำอะไรก็จะราบรื่นไม่ติดขัดนะคะจะทำอะไรก็ตามขอให้มีความมั่นใจนะห้ามท้อแท้ห้ามดูถูกความสามารถตัวเองคนอื่นอาจจะดูถูกความสามารถของคุณแต่คุณอย่าดูถูกตัวเองนะคะคุณจะทำได้ดีเกินคาดก็ได้นะเราอย่าไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ลบๆของคนอื่นนะคะหรือถ้าคำดูถูกดูแคลนต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจนะให้ปิดหูตัวเองเอาไว้แล้วโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองวันหนึ่งเราจะถึงเป้าหมายปลายทางของเราได้นะคะก็แนะนำให้ชาวราศีกุมภ์ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างเจดีย์นะกระเบื้องมุงหลังคาการสร้างศาลาสร้างโบสถ์ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคทรัพย์ให้แก่องค์กรสาธารณกุศล บริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาตินะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรผลบุญจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเรื่องร้ายๆให้ผ่านพ้นไปนะคะก็จะเป็นข่าวดีเป็นปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ภายใน 11 วันนี้ ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายดวงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรานะเราทำดีดวงก็ดีเราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดีให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวงนะคะจงทำในสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ดีนั้นจะย้อนกลับมาหาเราเองอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ